หลวงพ่อจะพูดอะไรให้ฟังสักเล็กน้อย ความเป็นมาของวันบุญข้าวประดับดิน แต่ก่อนอื่นหลวงพ่อจะกล่าวประชาสัมพันธ์หรือว่ากล่าวเรื่องการบุญการกุศลให้แก่พวกเราท่านทั้งหลายได้รับทราบนะก็คืองานสมโภช พระพุทธศีระ พระพุทธรูปหินอ่อนขาวปางปรินิพพาน คงจะมีหินอ่อน จะขึ้นมาจากท่าเรือมาบตาพุธ แล้วก็จะขึ้นมาที่จังหวัดอุดร วันที่26เย็นนะวันที่26เย็นจะมีการ สวดมนต์สมโภชหินที่ศาลากลางจังหวัด แล้วก็ตอนเช้าคงจะมีการตักบาตร ใส่บาตรในบริเวณศาลากลางจังหวัดอุดร จากนั้นก็คงจะย้ายขบวนหินอ่อน หินแกรนิตมาภูก้อน ตามลายทางที่ได้กะกันไว้ก็คงจะมีพี่น้องประชาชนออกมาแสดงความเคารพสักการะหินที่จะมาแกะสลักเป็นพระพุทธปฏิมา บนภูเขาภูก้อน แล้วก็วันที่27นะถึงภูก้อน วันที่31อันนี้จะมีการสมโภช นิมนต์ครูบาอาจารย์ เลี้ยงพระสงฆ์แล้วก็มีการสวดมนต์ ทำบุญทำทาน วันที่31ตอนเช้า และจากนั้นก็จะมีการ แกะสลักว่างั้นเถอะเริ่มตอกหินเป็นครั้งแรก นิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เป็นผู้ตอกหินเป็นครั้งแรกว่างั้นเถอะ วันที่31สิงหาเนี่ยนะ จากนั้นก็คงจะใช้เวลาอีกประมาณ2 ปีมั้งจึงจะเสร็จได้ จะให้ทันวันครบรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระพุทธรูปองค์เนี่ย สรุปแล้วก็คือเป็นพระพปรนะมั้งเถอะ สร้างเพื่อ ถวายในหลวงครบ7 รอบ84 พรรษาของในหลวงของเราเพราะนั้น พวกเราทุกท่านนะญาติโยมทุกคนจะขึ้นไปร่วมสมทบวันที่31ก็ได้ ถ้าใครอยู่ติดถนน คงจะมีพิธีมั้งท่านนายอำเภอท่านก็นั่งอยู่ที่นี่แหละ ท่านก็คงจะมีพิธีต้อนรับ คงจะประกาศให้ผู้ใหญ่บ้านกำนัน รับรู้รับทราบคือการบุญการกุศลครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอนายูงเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปใหญ่ ไม่มี ที่ไหนที่จะใหญ่เท่านี้ว่างั้นเถอะที่เป็นพระพุทธรูปหินอ่อน มาจากประเทศอิตาลีหินจำนวนเนี่ย หินสวยมากแล้วก็จะสร้างพระพุทธปฏิมาเป็นพระพุทธรูปนอน สรุปแล้วก็คือคงจะเป็น ข่าวหรือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับพี่น้องประชาชนอำเภอนายูงของเรา จะมีพระพุทธหรือว่าอนุสรณ์หรือว่า เป็นปูชนียสถาน เกิดขึ้นในอำเภอนายูงแห่งหนึ่ง ในประเทศไทย เขาคงจะโปรโมทหรือว่าคงจะประชาสัมพันธ์ให้ คนทั้งประเทศทั่วโลกได้รับรู้รับทราบเหมือนกันพระพุทธรูปองค์นี้ใหญ่นะยาว20 เมตร ความยาวเพราะท่านนอนหรือว่าปางปรินิพพาน สรุปแล้วก็คือที่ใกล้เราก็คือวันที่31ถ้าว่าท่านผู้ใดอยากจะขึ้นไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเลี้ยงพระวันนั้นก็ขึ้นไปได้ อันนี้ก็คือการแจ้งข่าวการกุศล ทีนี้มาพูดเกี่ยวกับวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างที่หลวงพ่อได้เกริ่นเบื้องต้น เราสมาทานศีลในวันนี้ ไม่ใช่ศีลวันทั่วๆไปถือว่าเป็นวันศีลวันพระ เป็นวันสำคัญยิ่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของพวกเรา เป็นการ ทำบุญประจำปีหรือว่าเป็นวันศาสตร์ เป็นวันข้าวประดับดิน คือโบราณพ่อแม่ปู่ย่าตายายพวกเราถือกันมาเป็นทอดๆจนมาถึงพวกเรา คือการ ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลประจำปี อย่างศาสตร์จีนของเขา หรือว่าต่างประเทศต่างชาติของเขา ที่เขานับถือพระพุทธศาสนาเขาก็ต้องมีวันหนึ่ง เพื่อให้รำลึกถึงบรรพบุรุษของเขา อันนี้ก็เหมือนกันถ้าว่าพวกเราไม่มีวันนี้ พวกเราก็ระลึกถึง พ่อแม่ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีวันไหนกำหนดขึ้นมาต่างคนก็ต่างอยู่ไปเรื่อยๆอยู่กินกันกับไปเรื่อยๆไม่ระลึกถึงบรรพบุรุษแต่ คนโบราณเขาก็เลยสมมุติขึ้นมาว่าวันนี้เป็นวัน ทำบุญเพราะว่าในพรรษาพระสงฆ์จำพรรษา เพราะนั้นพวกศรัทธาญาติโยมทุกท่านควรรำลึกถึงพ่อแม่ของพวกเราพ่อแม่ ปู่ย่าตายายเป็นผู้มีพระคุณสำหรับพวกเราเราได้รับทรัพย์มรดกทั้งนอกทั้งข้างใน ก็เพราะว่าพ่อแม่เป็นผู้ทิ้งไว้ให้หรือว่าเป็นผู้สร้างมาสำหรับพวกเราได้อยู่อาศัย อย่างประเทศไทยของเราถ้าหากว่าพวกชนในชาติ เขาไม่ปกป้องประเทศชาติขอบเขตคันธสีมาของเราพวกเราจะอยู่ได้อย่างไร พวกเราก็คงจะเป็น ประเทศอื่นไปแล้ว พุทธศาสนาก็คงจะหมดไปแล้ว อันนี้ก็คือคนในชาติบรรพบุรุษของพวกเราได้ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองมาพวกเราก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขได้ทำมาหาเลี้ยงชีพมีอยู่มีกิน อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายเป็นอยู่ทุกวันนี้ และก็ย่นลงมาก็คือบรรพบุรุษ ตระกูลของพวกเราคือพ่อแม่ ปู่ย่าตายายของพวกเรา ที่ได้สั่งสมทรัพย์สมบัติแนะนำสั่งสอนพวกเรา ท่านก็ได้ล้มหายตายจากพวกเรา เป็นทอดๆมาจนถึงบางทีกับพ่อแม่ของเราก็ล้มหายตายจากไปก็มีแต่บางท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ ในเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วพวกเราที่อยู่เบื้องหลัง ควรจะทำอย่างไรนี่แหละคนโบราณเขาก็เลยทำเป็นวันสำคัญขึ้นมาอย่างวันนี้ เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายวันนี้จึงถือว่าเป็นวันสำคัญ ตอนเช้าพวกเราก็ได้ทำบุญใส่บาตรถวายพระทหารพระสงฆ์ เมื่อถวายพระทหารพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาทานศีล เมื่อมาทานศีลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ฟังสัมโมทยกถาดความเป็นมา ของวันนี้เป็นมาอย่างไรถ้าหากว่าหลวงพ่อไม่พูดให้พวกเราท่านทั้งหลายฟัง ก็จะเลือนลางไปเรื่อยๆถ้าหากว่าพวกเราได้ยินได้ฟังแล้วก็จะได้นำ เรื่องราวนี่ไปบอกกล่าวลูกหลานว่าวันเดือนเก้าดับนี่สำคัญชะไหนสำคัญอย่างไรนะ คือสำคัญก็คือให้พวกเรารำลึกถึงบรรพบุรุษคือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ให้รำลึกถึงพระคุณของท่านที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามาท่านได้สั่งสมเงินคำทรัพย์สมบัติจากนั้นท่านก็ทิ้งไว้ให้เราเลือกสวนไร่นา เป็นทอดๆมา ด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านถึงท่านจะว่าจะทอดให้หรือไม่ทอดให้ก็จริงแต่ว่าท่านก็จากไปแล้วพวกเราเกิดขึ้นมาสุดท้ายภายหลังก็ได้รับความสะดวกสบายจากพ่อจากแม่จากปู่ย่าตายายที่ท่าน ได้ทำไว้ให้พวกเราถือว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีพระคุณเพราะนั้นวันนี้ พวกเรา มาพบมาเจอวันนี้ เราได้ทำบุญ ก็พร้อมกันเมื่อคณะที่พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรพวกเราก็น้อมจิตอุทิศส่วนกุศล ดวงวิญญาณตระกูลของพวกเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายตลอดถึงผู้พิทักษ์รักษาประเทศชาติบ้านเมือง ผู้พิทักษ์รักษาโลกให้ร่มเย็นเป็นสุขถ้าดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้นสิงสถิตอยู่ณถิ่นใดที่ตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศล ผู้ข้าทั้งหลาย ได้ทำบุญทำทานในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านมีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าตกทุกข์ได้ยากก็ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศล ให้พวกเราน้อมจิตอุทิศส่วนกุศลอย่างนี้ อันนี้ก็คือในหลักของพุทธศาสนาว่าจิตใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อน บุญก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ใจของเราก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เมื่อเราทำบุญแล้วก็น้อมจิตรำลึกถึงหรือว่า อุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณเหล่านั้น ถ้าหากว่า เราไม่อุทิศให้เขาเหล่านั้นวิญญาณเหล่านั้นก็ไม่ได้รับนะ เมื่อทำบุญมาแล้วอย่างวันนี้ บรรพบุรุษของพวกเรา ที่ตายไปก่อนน่ะ ท่านก็เคยทำบุญอย่างนี้ทุกปี อุทิศส่วนกุศลที่ท่านนับถือพุทธศาสนา แต่พอมาถึงวันนี้ท่านตกทุกข์ได้ยากท่านก็คงรำลึกถึงพวกเราท่านทั้งหลาย ลูกหลานเขาทำบุญอุทิศให้เราหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะวันนี้เป็นวันสร้างบุญสร้างกุศลนะ แต่ถ้าว่าพวกเราไม่ได้ทำบุญไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้ทำบุญอะไรเลยพอมาถึงเนี่ยเหมือนกับคนที่ได้ตกทุกข์ได้ยากเดินโตเต๋เข้ามาหาญาติคิดว่าญาติจะแบ่งเงินคำทรัพย์สมบัติให้ ญาติก็ไม่แบ่งให้ซะ แล้วญาติก็จนพอญาติเหมือนกันไม่ได้ทำว่างั้นญาติก็ไม่มีอันใดจะกินอีก เปรตวิสัยหรือว่าเปรตสุรกาย ดวงวิญญาณเหล่านั้นท่านคงจะผิดหวังว่างั้นเถอะ เดินโตเต๋กับด้วยความผิดหวังเพราะนั้นพวกลูกหลานทั้งหลายที่ได้มาทำบุญในพุทธศาสนา อย่าให้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษของพวกเราผิดหวัง ถ้าเมื่อท่านมาแล้วก็ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน อันนี้เป็นประเพณี ที่ยึดถือกันมาตั้งแต่โบราณที่พวกเรานับถือพระพุทธศาสนา ท่านแนะนำมาอย่างนั้นท่านแนะนำมาแต่สมัยที่พระพุทธเจ้าอยู่กรุงราชคฤห์นั่นน่ะ พระเจ้าพิมพิสารถวายวัดป่าเวรุวันเป็นครั้งแรก พระเจ้าพิมพิสารไม่ได้อุทิศส่วนกุศลถึงเปรตญาติของพระองค์เมื่อทำบุญเสร็จแล้ว พระองค์ก็ จบไปไม่ได้คิดอะไร พอตกกลางค่ำกลางคืนมาพวกเปรตดวงวิญญาณก็มาแสดง ให้พระเจ้าพิมพิสารปรากฏเห็นในเวียงในวังของท่าน พระเจ้าพิมพิสารก็ตกอกตกใจว่ามันเสียงอะไรผิดปกติในเวียงในวังแต่ก่อนไม่เคยมีเสียงอึกทึกคึกโครมอย่างนี้เห็นไปแวบแวมแวมเนี่ยเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่แสดงตัวให้ปรากฏจึงมากราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์บอกว่านั้นเป็น ดวงวิญญาณ เป็นญาติของพระองค์เองในอดีตชาติเขามาเพื่อจะรับส่วนบุญส่วนกุศลจากพระองค์ที่พระองค์ได้ถวายวัด เวรุวันเมื่อวานนี้แต่พระองค์ไม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณเหล่านั้น ดวงวิญญาณเหล่านั้นจึงมาปรากฏในคืนที่ผ่านมาพระเจ้าพิมพิสารก็ รู้ได้ว่าญาติพี่น้องของเราตกทุกข์ได้ยากยังมีอยู่ วันรุ่งขึ้นต่อไปนิมนต์พระพุทธองค์พร้อมกับพระสงฆ์เข้าไปในวังแล้วก็อุทิศส่วนกุศลถึงเปตญาติเหล่านั้น เปตญาติเหล่านั้นก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากพระเจ้าพิมพิสารเพราะนั้นในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลจึงถือเป็นประเพณีของชาวพุทธของเรามาโดยตลอด บอกว่าตายแล้วไม่สูญสรุปแล้วตายแล้วเกิดอีกวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากก็ยังมีอีกวิญญาณที่มีกรรมก็มี วิญญาณที่มีบาปติดตัวก็มีวิญญาณที่มีบุญกุศลก็มี เพราะนั้นญาติพี่น้องของเราเหมือนกับพูดถึงภพหน้าชาติหน้าหรือว่าเมืองผีเนี่ย ภพนี้ชาตินี้พวกเราก็ยังเห็นผู้ร่ำรวยก็ร่ำรวย แต่ผู้ยากจนก็ยากจนบางคนก็หาข้าวจะกอกหม้อก็ยังยากไปหาขอจากพี่จากน้องอยู่ไม่รู้จักแล้วจักเลิกก็ยังมีในขณะที่เป็นมนุษย์พวกเราก็เห็นกันอยู่เพราะนั้นไม่ต้องพูดถึง ปรโลกภายภาคหน้าเพราะนั้นพวกเราวันนี้ได้มาสร้างบุญสร้างกุศล ได้มาทำบุญในพระพุทธศาสนา ควรจะน้อมจิตอุทิศส่วนกุศลถึงเปตญาติของพวกเราดังที่หลวงพ่อได้กล่าวเบื้องต้น เพราะนั้นถึงอย่างไรก็ตามนะ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เราทำเอาเองเสียดีกว่า เราอย่าไปหวังว่าเมื่อตายไปแล้วจะให้ญาติอุทิศส่วนกุศลให้ เมื่อตายไปแล้วญาติจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เรา อันนั้นบางทีญาติก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างบางทีทำให้บ้างไม่ทำบ้าง บางทีก็ ไม่ได้คิดถึงเราบ้างเพราะนั้นเราอย่าไปหวัง ในขณะที่เราตายไปแล้วจะให้พี่น้องอุทิศส่วนกุศลให้แก่เรา ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้เราจะสั่งสมคุณงามความดีอย่างไร เรารีบทำเอา อย่าไปหวังพึ่งพี่พึ่งน้องพึ่งวงศาคณาญาติพึ่งสามีภรรยา ให้พึ่งตัวเองดีกว่า พวกเราจะรักษาศีลยังไงจะให้ทานอย่างไรจะปฏิบัติธรรมอย่างไร ให้สร้างเอาขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยบางทีอาจจะผิดพลาด เราใช้ให้เขาไปทำให้ทำนู้นทำนี้ให้จัดนู้นจัดนี้มาให้เขามีน้ำใจแบ่งสรรปันส่วนให้เราเขาก็ยังทำยากในเมื่อตายไปแล้วเขาไม่เห็นเราที่จะมีบุญคุณกับเรา อย่างนี้ ก็ยิ่งยากเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ในเดี๋ยวนี้ขณะนี้ไม่ควรประมาทควรสั่งสมบุญกุศลคือให้ทานรักษาศีล ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนา เมื่อตายไปแล้วไม่ต้องหวังพึ่งใคร บุญกุศลเราเตรียมพร้อม พึ่งตัวเองอัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยา นอกจากเราแล้วใครอื่นจะเป็นที่พึ่งของเราได้ต้องพึ่งตัวเองเป็นอันดับแรกก่อน แต่ขณะตัวเองก็ยังพึ่งตัวเองไม่ได้ขี้เกียจขี้ค้านไม่อยากจะทำบุญ และจะไปหาพึ่งคนอื่นนะมันยากอยู่นะเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา พบพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วควรจะ สั่งสมบุญกุศลควรจะเป็นคนดี สิ่งที่มันไม่ดีอย่าทำอย่าลิทำความชั่วนั้นไม่ดี เดือดร้อนทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ชาตินี้ก็มีความทุกข์ถ้าใครทำความชั่ว ไปฆ่าไปตีไป ขายยาบ่งขายยาบ้าขายกัญชายาฝิ่น ไปปล้นไปจี้ไปขโมยของเขา โดยมากมีแต่เข้าคุก ติดคุกติดตารางอย่างน้อยก็ชาวบ้านหมู่เพื่อนฝูงประนามว่าเป็นบุคคลที่ไม่ดีหาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ อันนั้นคือความชั่วทำความชั่วในปัจจุบัน ก็เป็นความทุกข์อีกอย่างหนึ่งถ้าเรา สั่งสมแต่คุณงามความดี ในปัจจุบันมีแต่คนยกย่องเชิดชูบูชาไปที่ไหนก็มีเพื่อนมีฝูงมีพรรคมีพวกเอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกัน ไปที่ไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะเรามีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อน อันนี้ก็คือการเป็นอยู่ในมนุษยชาติการเกิดมาแล้วอย่าทำความชั่วความชั่วนั้นจะเผาผลาญ ถ้าทำกรรมดีแล้วกรรมดีจะให้ผล ไปที่ไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขทั้งสองอย่าง เราปรารถนาสิ่งไหนเราก็คงจะปรารถนา ไปที่ไหนให้มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่ใช่เหรอเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายต้องการความสุขอย่างนั้นเป็นคนดี ให้ทานรักษาศีลภาวนาปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เคารพบิดามารดา เคารพประเทศชาติบ้านเมืองช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองสิ่งไหนที่จะพอจะช่วยเหลือได้ก็มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือชุมชนสังคม อย่างที่หลวงพ่อประกาศไปทำบุญเด้ออย่างนี้พวกเราก็ไปทำบุญ เสียสละสักวันหนึ่ง เพื่อการสร้างบุญสร้างกุศลใส่จิตใส่ใจของพวกเรานะ เมื่อทำแล้วบุญกุศลนั้นไม่ใช่ไปที่ไหนเข้าสู่จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายทั้งหมดนั่นแหละ เพราะเหตุว่าพวกเราอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ชีวิตของพวกเราอย่างที่หลวงพ่อย้ำแล้วย้ำอีก พูดขึ้นมาก็เหมือนกับ ยกไอ้ความตายมาขู่กัน ความแก่ความเจ็บความตายมาขู่กันแต่ตามไม่จริงมันไม่ใช่ พูดตามความเป็นจริง หลวงพ่อที่พูดหลวงพ่อก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันไม่เป็นอย่างอื่นเพราะนั้นพวกเรา เหมือนกับว่าตรงนั้นเป็นพิษเป็นภัยเนอะ พวกเราจะทำตัวยังไงจึงจะรอดได้พวกเราจะสู้ยังไงจึงจะรอดได้พวกเราควรจะปรับยังไงเมื่อถึงจุดนั้นพวกเราจะเตรียมตัวอย่างไร จึงจะเอาตัวรอดได้ สิ่งเหล่านี้คล้ายๆว่าเป็นการกล่าวย้ำตักเตือนซึ่งกันและกัน ถ้าพุทธบริษัทสีไม่กล่าวย้ำตักเตือนกันแล้วใครจะเป็นผู้มากล่าวย้ำตักเตือนพวกเรา เพราะนั้นพุทธบริษัทสี่เท่านั้น ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานี่แหละเป็นผู้กล่าวเป็นผู้ตักเตือนซึ่งกันและกัน สรุปแล้วก็คือจับมือกันนะ ว่ากล่าวสั่งสอนกัน ฝ่ายพระก็คือฝ่ายอยู่ข้างใน แนวหน้า ส่วนศรัทธาญาติโยมก็แนวหลัง สรุปแล้วก็คือไปด้วยกัน พี่น้องเดียวกัน คนทั้งโลกถ้าว่าใครมีเมตตาก็นั่นน่ะร่มเย็นเป็นสุขไปทั่วหน้านั่นน่ะ แต่ถ้าว่าใครทำตัวไม่ดีก็จะว่ายังไงล่ะทีนี้ ไปช่วยไม่ได้ กรรมของใครของเราแต่ถึงยังไงก็ตาม การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้การสร้างกรรมสร้างเวรมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้ พวกเราก็ควรจะ สั่งสมบุญการอยู่ร่วมกันหลายๆคนถ้าว่ามีเมตตาต่อกันมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันโลกทั้งโลกก็ จะสงบร่มเย็นเป็นสุขนะถ้าว่ามีแต่เอาไฟมาสุมกันมาจุดกัน มาพยาบาทอาฆาตจองเวรต่อกัน ในยุคนั้นสมัยนั้นเวลานั้นกลุ่มนั้นคณะนั้น พวกนั้น หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ละ ถ้าว่ามีเมตตาต่อกัน มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข เพราะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของพวกเราเป็นการทำบุญวันข้าวประดับดิน เป็นวันใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลถึงเปตญาติ อย่างที่หลวงพ่อพูดนั่นนะเปตญาติก็คือบรรพบุรุษของพวกเรา ที่ได้ล้มหายตายจากไปแล้วพวกเราที่อยู่เบื้องหลังถือว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีพระคุณ ก็รำลึกถึงแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่างพระเจ้าพิมพิสารทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่างนั้นน่ะ ดวงวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากเหล่านั้นก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกลูกหลานของพวกเรา ตอนนี้ไปรับพรนะตนีนะอุทิศส่วนกุศลนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุ